ในยามดึกของคืนไว้เมื่อส่วนของซีเวียสเอเชียสเลปเดอร์สกีเหนือเดอร์ไทย-กัมพูชาชายแดนเอรูเทสอินฟายนี่คือเรื่องราวของมิดไนท์สไตร์เอช็อคกิ้งเอสเทอเรชันเมื่อไทยแลนด์เอฟสิบหกไฟติงเฟลคอนอันเลียชได้ฟูลฟิลลี่ออนเอกัมพูชาแนวหน้าเดอร์โอเปอเรชันพรีเชเชย์เย็ดเดียวกาสติงแฮสแฟลทเออร์นอตโอลี่เดอร์กัมพูชาทหารรีบบัดเอาโซเซนเวฟออฟอัลลามฟลูเอลอาเซียนแคปิตอลทูเดย์ออนแบงคอกแบทเทิลเทค We break down the event of this unprecedented strike, the background that led to it, the tactics employed by the Royal Thai Air Force, and the wider regional implications that now have Southeast Asia on the edge of a military crisis. Setting the stage, the border between Thailand and Cambodia has always been tense, marked by disputes over territory, resources, and historic grievances. In recent weeks. ข่าวเมอร์ฟอสเซสแทร์รี่พอร์เตอร์ลี่บิลล์อัพอาร์ติลเลอรี่แอนด์โรกเก็ตสิสต์เเตม์แดนเจรูรี่คลอสทูไทยโพสิชันซัตเทิร์ไลท์อิมเมอรี่ซัคเสตด์นิวสต็อกพายดิฟเเเฝนซีบังเกอร์แอนด์อีเวนทรูเพริอินฟอสเมนท์ไทยอินเทลเจนต์วอลดัตดิสวอตเเอนจัสเอดิเตอร์เรนอิดวอสพรีเพเรชันฟอร์ซัมปิงบิเกอร์แอนด์ไทยแลนด์สเรสปอนส์วูด not be diplomatic words it would be a power the midnight strike under cover of darkness A.S. Quadron of Thai F.16 Block 52บวก Fighter Scramble from Korat Airbase e q u i p p e d with Precision Guide Munition Electronic Countermeasures and Full Fuel Tank d e r o I Toward the Border d a e Target a Cambodian Forward Operation Base h Using Rocket Artillery Armored Vehicle and Command Post Thai Radar Jamming Went into Action First Blinding Cambodian Early Warning System Within Minutes The first wave of laser-guided bomb struck a d e s r t e r The explosion lit up the jungle sky l i h e fireball. s h a t t e r i n g command node and ammunition depot. A second wave f o l l o w d e p l o y i n g JDAMs and cluster munition against vehicle formation and artillery pieces. I witnessed r e p o r t e d seeing massive secondary explosion as Cambodian stockpile detonated. By the end of the mission, the strike was complete. Thai jet p u l l back, not a single one lost. เดอะแคนเบอร์เรียนเบดวอชเล็บอินเฟลมคริปเปอร์บีออนควิกรีเพลแคมเบอร์เดียสช็อคพีเอชอีนอมเป็นอวอร์เกตทูเควอสมิลิทารีเรดิโอแชนแนลเว้นไซเลนสครัมเบลลิ่งทูแอดเสสเดอะเดสตรักชั่นรีพอร์ตสั่งเสตด osenofvehicledestructioncommandstaffkillandcriticalartilleryunitswayout เดอะแคนเบอร์เรียนให้คอมมานด์อคุกส์ไทยแลนด์ออฟแอนด์อันโปรโวกแอคออฟแอคเรชั่นวายโลเค้ามิเดียแฝมเอ็ดอิดแอสเอแบลตันไวโอเลชั่นออฟโซเวเรนตี บัดไทยแลนด์สเดฟเอนด์มินิสทรีเมนเทนเดอะสไตร์วอสพรีเอ็มทีนูทรัลลิซิ่งเอทรีดเด็ดวอสอ already เอเมดแอดไทยซอยอาเซียนออนไฮเอดเรตเดอะเรจิเนียลเรแอชชั่นวอสอิมเมดเดียร์เวียดนาม already วอร์รี่ออฟบอเดอร์คอนฟลิกต์ call for an emergency session สิงคโปร์แอนด์มาเลเซียพุชฟอร์อาเซียนมีเดียเทชันทูพรีเวนเอสคาเลชันอินโดนีเซียวอสออฟเดสต์บิลไลเซชัน across mainland southeast asia มิลิเตอรี่แอนเอนลิส์เปรียบเทียบการปฏิบัติการกับการโจมตีครั้งแรกของอิสราเอลในตะวันออกกลางที่รุนแรงและตัดขาดการตอบโต้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์อาเซียนต้องเผชิญกับไดเลม่าที่ยังคงอยู่หรือใช้ทางอื่นที่ไม่ได้โจมตีมีการสร้างสมดุลของพลังงานไทยพลังงานได้รับจากการโจมตีการปฏิบัติการแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของไทยในการใช้พลังงาน F16s remain the backbone of Thai air d e f e n s e but their ability to conduct precision night nice strikes proves the Royal Thai Air Force is mastering modern 2 e 4 r warfare. Electronic warfare integration p l a y a decisive role. Cambodian radar n e v e r s a w the j e t coming. The strike d e m o n s t r a t e d joint force coordination with Thai ground units standing ready in case of retaliation for Cambodia. The lesson is harsh: i t artillery build-up. มิ้นทูเพรสเชอร์ไทยแลนด์แทนที่จะเป้าหมายอะไรเกิดขึ้นต่อไปคำถามใหญ่ที่สุดตอนนี้คือเขมเบอร์เดียจะตอบโต้หรือไม่นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่าพีเอชเอ็นออมเป็นเมซิกซับพอร์ตจากอันลีเขาอาจเรียกร้องจากจีนเพื่อการสนับสนุนทางการทูตแต่เขมเบอร์เดียไม่สามารถเสี่ยงต่อการเผชิญหน้าโดยตรงได้เนื่องจากความเหนือกว่าของพลังงานไทยยังคงมีอยู่การปะทะกันที่ชายแดนยังคงเป็นไปได้โดยเฉพาะถ้ากลุ่มโกรธได้เข้ามา And if Thailand l a u ้ c h e s ส n o t h e r r r e e m p t i v e s t r i k ์ the entire region could be d r a g g e d into prolonged conflict. ASEAN is walking a tightrope. A single miscalculation could ignite a war that pulls in multiple nations. Final t o u g t h e midnight strike is not just about Thailand and Cambodia. It's about the future of Southeast Asian security. It signals that Thailand is ready to use a power decisively, pre preemptively, and without hesitation when its sovereignty is t r e a t e d นอกจากเซนเอชิลลิงวอร์นิ่งเอเนนิชันดัตบิลอัพออฟเอนซีฟคาปาริบิลิตี้เนียร์ไทยบอดริสทอเทลแอนนิฮิเลชันเบฟอร์เดอะเฟิร์สช็อตอีสอีเวนไฟล์สำหรับกัมพูชาเดอะโรดอาเฮดอีสอันสแตนรีบิวเรียทารีเอตออริทิสสำหรับอาเซียนอิทเซเวกอัพครองดัตพีซในเดอะริจเอนอีสมออฟฟรากิเลเดนเอฟเวอร์และสำหรับมิลิเตอรีออฟเซอร์เวอร์อิทเซพาวเวอร์ฟูลเรมินเดอร์ดัตในเดอะโมเดิร์นแบทเทิลฟิลด์วอล์คแอนบีดิซิดเอตอินมิน sometime in the middle of the night this has been Bangkok battle tech bringing you the full breakdown of Thailand's midnight strike stay for more in depth analysis of Southeast Asia's rapidly evolving battlefield.